ตลาดพระเครื่องในประเทศไทยนั้นมีมูลค่ามากกว่า 40,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ตลาดพระเครื่องในโลกออนไลน์นั้นมีเพียงแค่ 15%เท่านั้นที่ได้รับความนิยม ก็ด้วยสาเหตุทั้งการทุจริตการโกงที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก และการเข้าถึงวงข้อมูลที่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นยากที่จะเข้าถึง ทั้งนี้ครับ MonkMe สามารถตอบโจทย์และกำจัดปัญหาเหล่านี้ได้ให้กับทุกคน นอกจากจะเป็นแหล่งรวมร้านค้าขายพระเครื่องที่มาจากทั่วประเทศหรือวัดแล้ว เรามีฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับทางผู้ซื้อได้ด้วยเช่นกัน เริ่มจากการมองหาพระที่ต้องการ เมื่อต้องการเช่าองค์นี้ เราสามารถตรวจสอบราคาในตลาดได้ หรือถ้าลูกค้าต้องการที่จะต่อรอง MonkMe มีบริการ Make Offer ในการได้ต่อรองราคากับทางร้านค้าได้ และเมื่อทั้งสองฝ่ายพึงพอใจกับราคาที่เหมาะสมกันแล้ว เรามีออปชันในการตรวจสอบพระแท้หรือปลอม เป็นรูปภาพหรือส่งตรวจแบบ physical ซึ่งผู้ตรวจนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมในแต่ละที่ โดยผู้ซื้อสามารถเลือกได้ว่าต้องการจากที่ไหน และหลังจากมีการตรวจสอบนั้น ลูกค้ายังสามารถเลือกได้ว่าต้องการเลี่ยมพระให้ด้วยหรือไม่ แค่นี้ด้วยการชำระที่ง่ายและสะดวกสบาย ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของพระเครื่องได้อย่างสบายใจได้เลย และในอนาคตของเรา เราตั้งใจที่จะสร้างระบบ AI ตรวจจับค้นหาพระเครื่อง ด้วยกล้องมือถือดิจิทัลที่จะช่วยให้ผู้คนนั้นที่มีพระเครื่องอยู่แล้ว ได้ให้ความสำคัญ ทราบมูลค่า และรู้ถึงข้อมูลตนเองที่ต้องการให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
หลายท่านอาจสงสัยว่ารายได้ของ MonkMe นั้นมาจากไหน ข้อแรกคือค่าสมัครการเป็น Professional Seller ใน MonkMe ราคา 600 บาทต่อเดือน ข้อต่อไปคือค่าคอมมิชชั่นจากการขายพระเครื่องแต่ละองค์ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่ร้านค้าร่วมเป็นสมาชิกของ MonkMe ยิ่งเป็นสมาชิกนาน ยิ่งได้ค่าคอมมิชชั่นต่ำลง สุดท้ายเรามีบริการตรวจสอบพระเครื่อง เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าพระเครื่องทุกองค์ที่ผ่านการตรวจสอบนั้นมีคุณภาพแท้จริง บริการที่ครบวงจรเหล่านี้ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจและเชื่อถือในร้านค้าของเรา
ที่ MonkMe เราไม่ต้องการเป็นแค่แพลตฟอร์มซื้อขายพระเครื่องธรรมดา แต่เราต้องการเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างวงการพระเครื่องและโลกออนไลน์ ทีม MonkMe ได้มีโอกาสพบปะสร้างความสัมพันธ์กับผู้เชี่ยวชาญและผู้มีชื่อเสียงในวงการ รวมถึงนักสะสมทั้งรายใหญ่และรายย่อย นอกจากนั้นเรายังเข้าร่วมและจัดงานต่างๆ เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่มีความสนใจในตลาดพระเครื่องด้วย ขณะนี้ MonkMe กำลังพัฒนา prototype สำหรับการทำ Market Testing ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนหน้า เราคาดว่าจะสามารถเปิดตัวแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการได้ภายในปลายปี 2025 หรือปลายปีหน้านั่นเองครับ และหลังจากนั้นเราจึงจะเริ่มพัฒนาและนำระบบ AI เข้ามาใช้ทดลองในแพลตฟอร์มของเรา เพื่อให้บริการของเรายิ่งดีขึ้นไป